สวัสดีสมาชิกครับ ชวนชมรถสวยๆ 5 ประตู Ford Focus นะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2013 รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ คันนี้ห้ามพลาดเลย ถ้าใครชอบ Ford Focus นะครับ ชุดแต่งรอบคัน สีดำดุ สีเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ คันนี้ดูแลดีมากๆนะครับ จัดทรงลงล้อ แม็กสวยๆ ยางโยโกฮาม่าใช้ได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ ทรงสวยดำดุทรงนี้ถูกใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย รับประกันได้รถแน่นอน บริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ รถสวยสภาพดีนะครับ รับประกันว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำดูไม่เก่งคัดไม่เป็น เราช่วยคัดช่วยเช็ค คัดรถสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ชุดแต่งงามๆยางดอกเต็มครับโยโกฮาม่า แม็กสวยๆทรงสปอร์ตแนวนี้นะครับ ถูกใจชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีครับ ภายในสวยระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับ Ford Focus นะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Focus นะครับ ทางการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่และช่างเก่งๆนะครับ เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ใครไม่มั่นใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าใครชอบนะครับ บอกเลยว่าคุ้มด้วยสภาพด้วยราคาด้วยปีแจ่มเลยครับ เปิดราคา 179,000 บาทนะครับ ผ่อน4ถึง5,000 โดยประมาณนะครับ ใครที่ถูกใจคุ้มครับ แอดมินบอกเลยว่าคุ้มมากแล้วเปิดราคาไม่แรงครับ ราคานี้สภาพนี้ในราคานี้ปี 2013 นะครับ 179,000 บาทนะครับ
ได้รื้อทีมงาน
ขับกลับได้เลยครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอน
นะครับ
ใครชอบ Ford Focus นะครับ นานๆจะมีสีดำดุๆแบบนี้มานะครับ
เบา
สวยๆเลยครับ มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
บอกว่า
จะยังคงหารถสวยๆสภาพงามๆมาฝากสมาชิกนะครับสมาชิกสนใจ
ลอง ครับ 179,000 บาทครับ
ชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ
ราคาเปิด
ช่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่ไม่เก่งในเรื่องการคัด ไม่ได้เก่งในเรื่องการหารถหรือเช็ครถนะครับ
สบายใจ
ผมทำหน้าที่คัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจและพิจารณากับความชอบกับงบประมาณนะครับสำหรับคันนี้เป็น
แรก ดำ
Ford Focus ที่สวยสภาพดีมากๆนะครับการันตีให้เลยนะครับไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะครับ
โดน ราคา
เอกสารต้องครบถูกต้อง เราคัดสวยมาฝากสมาชิกนะครับ
ครับพอ
ลองชมดูนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ สวยๆเลยห้ามพลาดนะครับ สีดำดุเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆเลยครับ